ช่วงตอนปอยท้องนี่คือแย่มากพี่อัน
ผิวเผลอพังไหม
พังสุดๆยิ่งพอคลอดเสร็จอ่ะยิ่งพังหนักเข้าไปเลยแล้วพังแบบยาวนานมากมีทั้งหน้าแห้งกร้านนะคะมีริ้วรอยตามวัยร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะมีฝ้ามีจุดด่างดำจริงๆเรารู้สึกว่าเราโชคดีมากเลยที่แบบเรามาเจอตัว ALESE นะคะเซรั่มน้ำตบ two in one ตัวนี้นะคะเป็นทั้งน้ำตบนะคะแล้วก็เป็นทั้งเซรั่มในขั้นตอนเดียวเลยตัวนี้ก็คือช่วยบำรุงแล้วก็ทาได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยค่ะเซรั่มนะคะจะเข้มข้นนะคะ
อ๋อ อืม
มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเข้มข้นแต่ว่าซึมไวแล้วก็ยังคงความชุ่มชื่นให้กับผิวเนี่ยได้เยอะมากค่ะ
โอ
มีสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยมากกว่า
้
สิบหก ชนิดเลยสารสกัดก็คือตัวแรกนะคะก็คือตัวแพลงก์ตอนนะคะแล้วเขาก็ยังมีเซรามายนะคะตัวนี้เนี่ยทำให้ผิวแลดูนุ่มเรียบเนียนชุ่มชื่นริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็แลดูจางลงด้วยอีกตัวหนึ่งก็เป็นซิงโคลาเจนแล้วก็มีอิลาสตินช่วยให้ผิวเนี่ยแลดูเรียบเนียนแลดูฉ่ำวาวก็เรียกว่าตัวเดียวเนี่ยจบเลยนะคะ